มะดันแช่อิ่มกินได้แล้ว ไม่หวานมาก ก็พร้อมรับประทาน แต่ว่าที่เหลือเราก็แช่ตู้เย็นไว้ แช่อิ่มนะครับแช่อิ่ม ดองเกลืออีกแบบหนึ่งอันนี้แช่อิ่มแกะ แช่อิ่มแกะเมล็ด กรอบๆ นี่มะดัน เชื่อม มะดันเชื่อมมะดันแช่อิ่ม ลอยแก้วแต่อันนี้ลอยถ้วย อันนี้เป็นน้ำเชื่อม ผสมน้ำเก๊กฮวยนิดๆหอมๆ ใบเตยก็ได้นะครับ ต้มเชื่อมน้ำเชื่อมใส่ใบเตย หรือน้ำเก๊กฮวย นะครับแล้วก็ใส่น้ำแข็งหรือไปแช่ตู้เย็น